เจอกันที่ปูซาน
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
เราจะไปกันที่
Korea เราจะไปปูซานค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะคะ
อีกสี่ปะอีกสี่ชั่วโมงปะ
ใช่เราบินห้าทุ่ม
เออ ใช่
โอเค
สี่ชั่วโมง
bye bye เจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะคะ
ต้นปลาคนเดียว แต่พี่ดูสี่คนนี้นะโอเคป่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ใน vlog ของใครคะเนี่ย
ของบีมบีมค่ะ
vlog ของบีมบีมกับ
ใช่ ของบีมบีมคนเดียว
แล้วมีหลาย vlog ด้วย
เหรอ
ไม่ทุกคู่
ไปน้องเบล น้องเบลปีไหนคะ ปีสอง ปีสองน้องบีม ปีสาม น้องเบล น้องบีม ไปค่ะ อุ้ยมันเอาอุ้ยลืมเปล่า โอ้ยตูดอะ ไปจ้า โอ้โห โอ้โห เออ มันต้องอย่างนี้ แอนย่า
อันนี้คือมีกระเป๋าที่แบบโหลดไปแล้ว แล้วก็มีกระเป๋านี่อีก
อย่า
ปึ้ง
แน่
ใส่เสียงเองด้วย ใส่เสียงซอยเองด้วย มากี่คนคะ
อ่า มาสิบสี่คนนะคะ รวมอาจารย์ด้วย เราจะไปปูซานกัน
เย้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ใส่ซะเอง บีหนึ่งบีสองหันมาหน่อย หันมาหนึ่งสองสามเออ กล้วยหอมจอมซนปะนี่
ทุกคนคะเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนกำลังมองเราอยู่ ใช่ค่ะ
ไฟแล้วไฟขึ้น เย้
แต่งหน้ายังไม่เสร็จนะคะ
คือแบบอากาศดีมาก ชอบมาก I love มาก
สวยอ่ะ
ใช่ อากาศดีอ่ะ ชอบอ่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักมาก รถเรามาแล้วนะคะทุกคนเราจะไปขึ้นรถกัน เฮ้ยทำไมมือพี่สั่นอ่ะ
เน่ เน
감 사합니다
่ เน่อยู่ welcome เน่ ลุกขึ้น
อุ้ยพี่ขวัญเกาหลีมาก
อันนี้ไว้นี่เหรอ อุ้ยไม่แต่วอ
ไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วกำลังจะไปที่มหาวิทยาลัยซิล่า University นะคะ นี่ buddy เราเอง สวัสดีค่ะ อากาศดีมาก แต่ว่าตอนนี้หิว หิวแบบหิวมาก สามารถกินอะไรก็ได้ตอนนี้
อย่าไปเรื่อย
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่ไม่ได้ถ่ายแกนะ ได้พี่ถ่ายวิว ถึงแล้วนะคะ ถึงหอพัก เย้
บิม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  ถึงโดมแล้วจ้า
เขาเรียกโดมเหรอ
Oh no เท้า you go ท้า
อ๋อ
sorry
เอ้ยมันมันกลับด้าน
กล้องบีมบีมทำไม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมตากล้องบีมบีมทำไมดูแล้วมึนหัวจัง
เหรอ
ไม่หรอกบล็อกบล็อกต้นปาล์มกับเค้กส้มมึนหัวกว่านี้
จริงปะโอเค
เฮ้ยต้นปาล์มกับเค้กส้มมันไม่ดำนั่นมันบล็อกต่อเลยวะต้นปาล์มกับเค้กส้ม
ตอนนี้เรา ยอง
เอ้ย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 เฮ้ยถ่ายถ่ายเห็นตรงนู้นถ่ายเห็นตรงนู้นพี่บีม
ตอนนี้เราถึงแล้ว หันด้านนู้นไหมหันด้านนู้น อ่ะอ่ะ นู่นนู่น ตรงไหน นี่ไง
จะถ่ายเห็นหนุ่มมันหนุ่มไปแล้วอะ
อันยอง อืม
พี่ฝันก็เก็บหลักฐานไว้กูก็บอกว่าหนุ่มหนุ่มอยู่ตรงนู้น
ไปดีกว่า
เฮ้ย ตัวเล็กไปอยู่ข้างหน้า
บ๊อบบิมบิมเก็บหมดเลยว่ะเก็บ
ขอพื้นที่ให้หนูด้วย
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ห้องพักกันนะคะ
ดาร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 า อ่ะอันนี้กว้างอยู่นะแล้ว
ได้ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอก Oh my god โอ้ยวิวสวยมาก อุ้ยวิวดีมากอ่ะ อยากอยู่นี่ตลอดไป วิวชอบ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  ชอบ เดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่า
นี่ค่ะ คือเราจองห้องก่อนคนอื่นนะคะ
ใช่ ฉันได้ห้องแล้ว ฉันเอากระเป๋าจองเรียบร้อย อันนี้ห้องของกุมภา โอเคเลิศ นี่คือห้องของบิมเบล ฮัลโหล เบลเร็วๆ เอากระเป๋ามาจองเร็วๆ มามามา อันนี้ห้องของบิมเบลนะ โอเค เรามีวิวด้วยแบบ วิวก็ได้อยู่ สวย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  ฉันได้ห้องแล้วมิน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ออกกำลังกาย
ไป กินข้าวค่ะ
ไปหาอะไรกินค่ะไปกิน breakfast
เย้แพ็คโกผา แพ็คโกผา
ชอบจูเซ
โอ้แม่แม่แม่
บอกบีมบีมอีกแล้ว บีมบีมระวังกิ้งลงไปนะบีมบีม
อยากลองนะ
ก็ลองดูไปแล้วเผื่อมันไปเรียนเร็วขึ้น
ลองกิน ใช่ไหม
เมื่อกิ้งไปแล้วอุ้ยถึงแล้ว
หายัง
อ่าพี่
เคซ่อมมานี่หน่อยค่ะมีเพื่อนไปไหม ซ่อมไปค่ะ
เดินไปเลยพี่
สวยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเสียงผมออกใช่ไหม
ไม่ไม่ตัด
โอเคโอเค
มันได้ไหมไม่ใช่ย้อนแสงเนาะ
ได้ได้ เอ้ยเดินไปก่อนเดี๋ยวมันก็มีช็อตได้
อ่ะตามมา เราจะไปกินข้าวกันนะคะ
เอ้ย จะสะดุดแล้วพี่
ร้อนแล้ว
เดี๋ยวคนเขินกล้องเลยนี่
เขินทำไม
อันนี้กินฟรีตับ ตับตรงนี้
ตอนนี้ค่ะเราก็มากินข้าวกันแล้ว กินเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแกงกิมจิ แกงกิมจิ มีเนื้อกับหมู
แกงกิมจิ
โอเค
แล้วก็ซุป วัว
อ๋อ มีโค้กด้วย น่ารักมาก คุณพ่อ
นั่นค่ะ
<laughs> อันนี้คือหมูเหรอ
เนื้อหรือเปล่า ไม่ไม่ฉันกิน กูไม่ยอมกิน
อืม맛있어 감사합니다
ใครอีกแก้ว
감사합니다 เสิร์ฟน้ำข้ามหัวเลยแม่ ใครเลี้ยงนะ
อาจารย์เมฆ
เย
จะกินน้มกล้วย
คุณพารีวิวหน่อย
ดีมากเลยค่ะ ชาร์จอะไร
ไหนเมื่อกี้เราเปิดตู้เย็นยังไง
เมื่อกี้อะค่ะ เราเปิด ไม่ไม่ออกนะ
อ่า อืมคิมบับเหรอ อืม 맛있어 ไม่ใส่เลยอืม แต่ว่ามันมีแบงอ่ะยังไม่กินแบงอ่ะ อุ้ยเหมือนในซีรีส์เลยยูนาบีอ่ะ ใช่ไหม อุ้ย 안녕하세요.
안녕하십니까
저는 going to hotel.
No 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 Global Town.
어, 네.
Yeah.
괜찮아.
ฮะ
괜찮아. 알았어?
괜찮아 아
알 았어? 뭐라고?
แปลว่าอะไร
뭐라고? แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอะไรอะไร
เอออะไร
ก็แปลว่าอะไรใช่ไหมอ๋อ
괜찮아. 땡땡.
เพิ่งเรียนเพิ่งทำมา
어, I know, I know. 삐었네.
미안해
네.
미안해 나
Oh my god. หนาวมาก ทางเดินน่ากลัวมาก